โอ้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  ที่มารักที่รบกวนปล่อยให้มาหาดูที่มาตรงนี้ ไม่ได้ไปเธอนั้นละปล่อยให้ใจเธอไหลลาอยู่กับเธอไม่คิดเจ้าชู้ โอ้เธอช่วยหัน และ หน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอที่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรเธอแล้วนะเธอบอกกันว่า คนที่รักรักเธอคนเดียวและจากไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึง ฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึง ให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอสร้างคำฝากไว้ I miss you เอาใครน่ารักขอเสียง โอ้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  ที่ความรักไม่รบกวนปล่อยให้มาหาดูแต่ที่มันคือมือ ไม่ได้ไปที่ไหนมาปล่อยให้ใจเธอไหลลาอยู่กับเธอไม่คิดเจ้าชู้บอกกันโอ้เธอที่หันมาหน่อยเลิกรักลงหน่อยน้อยใจได้ไหมอยากเธอที่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอบอกกันเลย รักเธอคนเดียวก็จากไป ตะโกนดังๆว่าอยากคิดถึง ฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง และอยากจะขอสร้างคำฝากไว้ I miss you เอาเดินขอดูมือทุกคนหน่อยแล้ว น่ารักมาก โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย และหันลงหน่อยน้อยใจได้ไหมเพียงแค่อยากให้จำฉันขอสร้างคำฝันไว้นะเธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังและฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลย ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังซึ้งๆแต่อยากจะขอตามต้องบอกไว้ I miss you สวัสดีครับ กำลัง จะได้พูดไหมเนี่ย ไม่ได้เก็บกดมาจากไหนนะ แหมคุณกินเสร็จแล้วไปเรียกด้วยนะข้างหลังเนี่ย กำลังผมกำลังอึ้งอยู่เลยฮะกับเสียงอะไรนะพุเมื่อกี้นะฮะ โอ้โหปูดมานึกว่ารถไฟนะฮะ ฮะ พุ่งเหรออืมนะฮะ ผมนี่งงเลยนะฮะ อ่ะก็ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ ทักทายหน่อยเซล เสียงเสียงแปลกๆไหมวันนี้ นะ อ้าวแล้วฮะ สรุปแปลกหรือไม่แปลก แปลก ไม่แปลก อ่ะเรื่องของทุกคนแล้วกัน ไม่ก็จะบอกว่า เสียงเปลี่ยนนะไม่สบายนิดนึง นะ ถ้าจะโทษเรื่องเที่ยวก็ให้โทษไม่ว่ากัน อืม ก็สิ่งที่เรารักอ่ะไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้เราเราก็ยอมเสมอแหละ ใช่ไหม อืมนะฮะก็เสียงเปลี่ยนนิดนึงนะครับไม่สบายนิดหน่อยแต่ก็มาหาทุกคนด้วยใจที่เต็มร้อยเหมือนเดิมนะครับคิดถึงนะจ๊ะ นี่จังหวัดอะไรอ่ะ จังหวัดอะไรนะ อืมถามไปก็แหละตอนแรกจำไม่ได้ ล้อเล่นล้อเล่นลิศเคยมายังฮะ เห็นไหมลิศเคยมาแล้วลิศจำได้ฮะ นานมากกี่ปีแล้วตัวเองจำได้เปล่าว่ากี่ปีแล้ว อู้แต่แล้วเขามีวันเขียนด้วย สามปีเจ็ดเดือนหนึ่งวันคิดถึงพี่นะหัวใจ สามปีเจ็ดเดือนหนึ่งวันนี่ให้ย้อนไป ตอนนี้ประมาณยี่สิบยี่สิบยี่สิบเอ็ดเนาะใช่ไหมฮะสมัยนั้นยังเป็น เด็กน้อยน่ารักบ้องแบ๊ว ตอนนี้โตเป็นหนุ่มฮอตเซ็กซี่มากครับ สมัยนั้นจำได้นี่จำได้ อะไรฮะ แล้วแต่เลย อะไรที่สบายใจนี่ก็จะพูดให้ตัวเองฟัง ไม่มีใครชมเราก็ต้องชมตัวเองนะฮะบางทีก็ต้องหากำลังใจให้ตัวเองบ้างนะฮะไม่จำได้ตอนที่รถมาจอด เทียบชานชาลาเมื่อกี้นะครับข้างหน้า นี่นั่งรถไฟมาเนี่ย นะฮะ ฮะเนี่ยรถมาจอดที่จำทางขึ้นได้นะครับเพราะตอนนั้นสมัยนั้นก็จะมีเด็กน้อยตัวเล็กๆนะฮะน่าจะอยู่แถวนี้กันนี่แหละ วิ่งตามรถยนต์ขึ้นไปไม่ใช่ด้วย อ่ะใครใครเจอลิฟต์เมื่อสามปีที่แล้วบ้างอ่าเห็นไหม มีนะคุณ อันนี้ไม่ใช่เด็กน้อยตัวเล็กๆนะครับ ครับอันนี้เป็นผู้ใหญ่ตัวโตหนึ่งคนนะครับ ครับ เราเล่นนะกราบขอบพระคุณครับนะฮะ ก็สมัยนั้นก็แบบว่ามาเนาะมาจำได้ว่ามาทัวร์คลื่นวิทยุที่นี่เนาะใช่ไหมฮะ อืมนะฮะถ้าเกิดใครจำได้ก็จะจำได้หน้าเปลี่ยนไหมฮะ น่ารักเหมือนเดิมเนาะ ใช่ ครับ ทุกคนก็ไม่เปลี่ยนนะครับขี้เหร่เหมือนเดิม ล้อเล่นเฮ้ยสวยสุดแล้ว สวยที่สุดแล้วในโลกของตัวเองนะฮะ สบายใจแล้ววันนี้ ไม่มีนะคุณไม่มีนะไม่มีนักร้องดาราคนไหนนะมายืนว่าแฟนคลับข้างบนอันนี้นะฮะไม่มีนะคุณนี่มีคนเดียวในโลกนะคุณ นี่คนดีๆเขาทำกันทั้งนั้นนะฮะ ลืมตัวว่าไม่สบาย ครับลืมตัวว่าไม่สบายก็วันนี้ก็งานมอเตอร์แกรนด์เซลนะฮะ
ผมไม่ได้ลืมชื่อแต่ว่าจะโชว์ป้ายงานนะฮะ มหกรรมการซื้อขายรถยนต์นครสวรรค์ มอเตอร์ แกรนด์ เซลล์ สุดยอดมากจริงๆนะฮะ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะที่นำพาพวกเราให้มาเจอกันในช่วงเวลาเท่าไหร่นะ สามปีเจ็ดเดือนหนึ่งวันขอบคุณมากครับโกหกเล็กๆก็เชื่อฮะ แต่เลขอะไรมาเลยก็เชื่อหมดไม่เป็นไรนะครับอ่ะคุณ เราพูดมากเนาะนะฮะ ใช่ใช่ด้วย ตายแล้วนะครับก็อยากไม่ได้เจอนานไม่ค่อยได้คุยก็อยากทักทายบ้างเนาะเดี๋ยวคุณก็ต้องนับเวลาต่อไปอีกไม่รู้ตอนไหนจะได้มาอีกนะเออ ไม่แน่เต็งอาจจะไม่เจอเขาอีกแล้วก็ได้ จะไปไหนเหรอ โอ้เอา อยู่แถวนี้แหละนะฮะ ที่มันนครสวรรค์ เราร้องเพลงกันไหมคุณ นี่มีซิงเกิลหลายซิงเกิลนะเนี่ย นี่พร้อมจะร้องให้ฟังนะเนี่ย พร้อมจะร้องเพลงไปด้วยกันไหมฮะ พร้อมนะคุณนะไปกันเลยครับกับเพลงนี้ชอบก็จีบครับ